เอามาจัดไป ใจง่ายบ่เลือกปลาบอกคันเมียนี่เลือกคักเนาะ
ตลาดเย็นอำเภอปรางกู่ พรุ่งนี้วันพระนะคะ
ไม่เป็นไร
อืม หอมดอกบัว
ดอกไม้ตามไปขึ้นหิ้งแล้ว
ที่ดอก <laughs>
สวัสดีค่ะลูกชายบ่
เอี่ยมฮะ ไม่หลานน้องทราย ไหนไหนได้อะไรให้อาพี่กินหน่อย
กาทูโมกนานแกชอบจากกาทูเด้
เออไหนไอ้ สามแพ็คร้อย
บ่มีซิวขาด อืม
แพ็คสามห้า
เอาอย่างนั้นไม่เอาปลาทูจ้าเท่าไหร่คะมาค่ะ
แม่ค้าสวยๆ
จ้ามาเลย
แม่ค้าคนงามลดให้หน่อยนะคะ
ได้สิได้สิถูกใจ กดไปเอาซ่าน
<laughs>
เอาสามแพ็คร้อยเนาะ
ใช่
สามแพ็คร้อย
ถ่ายรูปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว คนสะใภ้นอก คลิปเมียฝรั่งนี่มากเบิงเสียเด้อ
ปาดมาเหมามาเหมา
เพราะเราชอบอะ เหมาเหมาเลยค่ะ
เมาคักเมาแหน่โอ้ยมาเหมา
เหมาอะไรนะ
เพราะเราก็ชอบฝรั่งเหมือนกันแต่เราไม่ได้
ปลาคอ
ใช่
เหมาปลาทูนี่ที่นอร์เวย์แพ็คหนึ่งเท่าไหร่รู้ไหม
รู้ไหมเท่าไหร่
แพ็คหนึ่งตกเป็นเงินไทยประมาณห้าร้อยบาทนะเนี่ย
โนเวเด้อนี่เพราะว่าแล้วหากินยากพ่อมบ่ได้
ที่นี่
แมน
กินจ้อย
ที่ปรางกูสิบ
บักฮุง
สิบเพลงสามร้อยค่ะ
สิบแพ็ค สิบเข่งสามร้อย
อืม
ถูกสุดๆค่ะ
สามร้อยบาทอ่ะ
เออ บักฮุงเพิ่นก็ยังหน่วยละสองร้อยกว่าบาทเนาะ
ขอบคุณค่ะเจ้าสารหลักของแพงไม่เป็นไรหรอกหาเงินได้เยอะ
เอ้า ของแพง
อืม
เงินเขาเป็นเงินเนี่ย
หาเงินได้หลายก็ใส่หลายนะคะ
เงินเขาเป็นเงินหยังเป็นเงินเงิน
อ่ะบ่เป็นอย่างมาบ้านเรามันมีค่
ภาษีมันหลาย
ฮะ
เป็นเงินดอล
นะ
า
ลาร์หรือเงินหยัง
บ้านเรามันมีค่า
บ่ฮู้ถามเพิ่น
เงินโครนค่ะขึ้นโครนประมาณขึ้นดอลลาร์
เงินโครน
หนู
เงินโครน
ถ้าเราจะกลับมาหนูก็ฝากตรงนี้ไว้ก็ได้
ฝากตรงนี้ก็ได้หนูไว้ตรงนี้มา
เจ้าคือผู้งามแต่คือได้แฟนฝรั่ง
แต่อย่าอย่าลืมไอ้นี่นะอย่าลืมกวัก
<laughs>
ถ้าพอเราได้
มือเรียกไวๆด้วย
อยู่บ้านหยังนี่
สะใภ้นอร์เวย์
บันซาร่าค่ะ
ลากระโดนนี่บ่
สะใภ้นอร์เวย์
จ้า
อ้ายสามารถสวย
โอ้ย
ตอนนี้กำลังเดิน ตามหาของสำคัญให้ เขาเรียกอะไรนะเอ่อวัยรุ่นฟัน <laughs> วัยรุ่นฟันน้ำนม <laughs> นี่เจอแล้ว
เจ
ไม่แบบนี้แหละแต่ว่าเป็นพวงไง
เออแบบนี้แต่เอาเป็นพวง เอาเป็นพวงก็เอาเป็นลูก
<laughs> อาหารการกินบ้านเราก็มีเยอะมากเลยนะคะทุกคน ขนมก็มี โอ้ยนะมาระขี้นก
เอาไหมล่ะ
เอา เอาตะกร้าหนึ่งค่
พี่คะหนูแถมอันนี้ไปด้วยนะคะ มันไม่เต็มตะกร้า
ค่ะเอา
โอ้ยจะกินหมดไหมอ่ะแล้วน้องไม่ขายอ่ะ
เอาไปน้องเขาแถม
ก็ เดี๋ยว
ทำไมไม่ขายล่ะคะ
ก็ มันไม่เต็มตะกร้าเดี๋ยวก็แถมพี่ไปสักประมาณนี้ก็ได้
ค่ะ
แล้วก็เอาไว้แถมคนอื่นอีกด้วย
ค่ะ
เอาไว้แถมคนอื่นด้วยนะคะ แถมให้พี่หมดพี่จะกินหมดไหมอ่ะ
ก็น่าจะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ขี่ได้แล้ว
ใจดีจังเลย
แม่ค้าก็ใจดี
โอเค ไปตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดิน นี่ฝั่งนี้ก็มีนม
ปลาเผาขนม เจอแล้วทุกคนเจอแล้ว เจอแล้ว <laughs> ที่มาตลาดวันนี้ก็คือเพื่อสิ่งนี้ ขออนุญาตด้วยจ้า
โลจักบาทละยาย
เดี๋ยวสิโปรโมทหมากให้
แน่
หมากล่วงร้อยหกสิบค่ะหมากแซงสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
อันแบบเนี้ยโลละสองร้อยห้าสิบหรอ แพงกว่าทุเรียนอีก
ไหนหน้าเพิ่น น้ำผึ้ง
ของแท้ไหมอ่ะ
ของแท้ <laughs> ก็นี่มันอยู่ในนี่มันก็ของแท้ตัวเนาะ <laughs> มันไม่ได้อยู่ในขวดอะ
เอาก็ไม่รู้ดิ
ตัวนี้ดังแล้วร้อย
กินไม่เป็นท้าย สุดท้ายแฟนหล่อ
ก็รออยู่แล้วแหละ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อุ้ยนะ
จ้า
อันนี้อะไรอ่ะ
เขียดจ้า
เขียดเขาเอิ้นเขียดจีน่ามันบ่เขียดโมบ่
เขียดอีโม
เขียดอีโมบ่ นี่ไง นี่ไงนะ
เออเออเออนี่
นี่มันก็เนี่ยอันเนี้ยเต็มอยู่นะเนี่ย แต่ ให้เพิ่นตัดเบิ่งให้ใหม่เบิ่งเลยได้บ่
อืม
ให้เพิ่นตัดให้เบิ่งใหม่ได้บ่
แพงแพงตัวนี้มันบ่นี่
นี่ล่ะจ้ะแม่น
แม่นบ่ ย่านอันซื้อไปแล้วบ่ถึกใจแห่งแต่แพง
ถือได้อีก
ถึกด่าอีก
บอกเพิ่นแหน่หมากซุมื้อมันบ่ได้ดั่งใจ มีแต่หน้าเห็นนี่ล่ะ
อืม
ถ้าอยากกินได้ตั้งใจให้เพิ่นไปปลูกเอง
บ่มัน มันแข่งกันกับพวก
แล้ว
อืม
สองห้าสองสี่จ้า
เมื่อไหร่เขาจะแจกสักทีรออยู่
อืมเอา
ก่อนจะกลับบ้านซื้อดอกไม้ไปไหว้พระ
ตัวนี้สิบตัวนั้นห้าก็สวยนะหนู
อืม เอาเนี่ยค่ะไอ้สิบบาทเนี่ย
เอาไปสิ
หนึ่งสอง
อืม
ว่าบนบ้านสองแม่ธรณีสอง
อืม
สี่
อืม
สี่ค่ะ
เอาสี่
จ้ะ
แล้วผักตัวนี้หนุก
หนูกิน อันนั้นคนละเจ้าเหรอคะ
จ้า
อืม
นี่แล้วก็ขายก็จะแสบอยู่นี่ให้จะได้ค่ะ
อืมเขาเอิ้นพักยังนะหนูพัก
ผักกันจ้อง
พักกันจองเออ
เออ แล้วไปแก้วตั้งสมหงเนาะ
อันน่ะน่ะใช่เห็นหนูนะ
ท้ายแล้วบ่นี่
อันคายแล้ว เจ้าแค่ถือ
ถือซื่อๆ
เท่าใดสี่สิบจ้ะ
ดูซื่อ
อืม
อยู่นอร์เวย์
อืม
เอาให้แน่
อืมอันนี้ก็ตามทั้งพี่
อันหนึ่งจ้ะ
เออ
จะแม่น
จะบาท
เอา อืม
สิบบาทบอกเอาสองอันก็ได้ได้
อืมเอาเออน่ะเห็นบ่นั่น
มันสิได้กลับบ้านไวๆ
แม่น เห็นบ่แล้วถ้ายางมาแล้วบอกว่า
เอาไปหลายก็บ่มีหม่องแซ่
ก็ซื้อแหน่ ว่าเออ
คือบ้านเฮา
ก็บ่
<laughs>
เออ เออถ่ายเขามันก็ถือถ่ายมาขายน้ำทาเออ
เออ นั่น
ใส่ได้
เออ
อืม
บุญหนาแถม
แถมอีก
แถมมือดีขึ้นหน่อย
อีก
แถมน้อยๆ
อืมแม่น เออ
<laughs>
เขาทาเขาทา
สะใภ้นอร์เวย์เว้ย
ไป ถึงเวลากลับบ้านแล้วจ่ายแล้ว
จ่ายแล้วบ่จ่ายแล้วบ่ เอออย่าหลงจ่ายได้ล่ะ น้ำหมากน้ำหมากอัน
ข้าวหมากนี่ได้กินแล้วจากหมู่บ้านกินจนวิน
เขาเฮ็ดอัน <laughs> กินจนวิน
หน้าเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ ไป ปิดเลยก็ได้
ปิดจะมองได้เหรอ เอ้า
เดี๋ยว
มา